นี่ครับผมลักษณะของหน่อไผ่รวกดำแถวบ้านผมนะครับ ที่เรียกกันนะเนาะ อ่าเราลองออกมาแรกๆเล็กๆเขาจะออกแบบดำๆนะครับเนี่ย ดำๆแล้วก็โตขึ้นมาหน่อยมันจะเขียวๆลายๆอย่างเงี้ยครับผม ครับผมนี่ก็เป็นลำต้นของเขาอย่างเงี้ยครับ ลักษณะเวลาถ้าถ้าถ้าเลือกสายพันธุ์หน่อหน่อนะ มันก็จะดูง่ายเนาะอย่างอันนี้กอนี้ปลูกอ่าประมาณสองปีมั้งครับเนี่ยกอนี้ที่ปลูกไว้ที่สวนหน่อมันเยอะมากเลยครับเนี่ย นี่ครับผม ไผ่แต่ละสายพันธุ์นะครับ เนี่ยหน่อไอ้กอพวกนี้หน่อมัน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 จะดกครับ หน่อเยอะมากเลย อ่าเนี่ยอันนี้จะเข้าอันนี้ปลูกเข้าปีที่สองครับเนี่ยที่ว่าผมอ่ารีวิวที่ขุดเหง้ามาปลูกให้พี่เขาดูครับเนี่ย อันนี้ช่วงนี้ก็หน่อที่ว่าเราผมจะขุดไอเราจะขุดหน่อขายขยายพันธุ์ก็หน่อหน่อหน่อของชุดชุดนี้แหละ ชื่อช่วงหลังกุมภานะ หลังกุมภาไปเราก็เริ่มขุดหน่อได้แล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวกอนี้ก็มีกี่หน่อเนี่ยอันนี้ปลูกสองปีเนาะแต่ลำเขาก็เริ่มโตแล้วนะปีแรกเนาะ อันนี้มีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า ประมาณยี่ประมาณกอนี้ประมาณยี่ยี่สิบหน่อได้ครับเนี่ย กอเล็กๆแค่นี้แค่นี้นะ อ่าประมาณอายุประมาณจะเข้าปีที่สองจะ จะครบสองปีพอดีอากาศที่บ้านผมครับเนี่ย อ่าปลูกไว้ให้กับพี่ๆเขาดูเนาะ อ่าอันนี้อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยกอเนี่ยครับเนี่ยหน่อก็ขึ้นมาอันนี้เพิ่งปลูกนะยังยังยังได้แค่ไม่กี่เดือนนะครับเนี่ย หน่อเขาก็จะแทงขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อขุดขุดขายไอ้ไอ้ขายขายก้าพันธุ์นะครับเนี่ย เราปลูกไว้เนาะหน่อดกหน่อกินอร่อยครับหน่อตอนนี้นะ ลำลำก็จะโตหนาหนักอย่างเงี้ย อ่าส่วนเป็นพวกไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงก็เป็นเป็นอีกไปอีกไปอีกอีกแนวหนึ่งนะครับนี่ ไผ่กอไผ่เลี้ยงหน่อลักษณะหน่อของไผ่เลี้ยงก็เป็นหน่อประมาณนี้ครับเนี่ย ไผ่เลี้ยงนะ หน่อมันจะออกแบบสีเหลืองๆเลยครับเนี่ย สีเหลืองๆแต่ว่าปลายมันจะบางครับผม ถ้าเราปลูกเพื่อโชว์เพื่ออะไรผมว่าก็โอเคนะแต่ถ้าผมเอามาทำพวกงานงานเฟอร์นิเจอร์ผมจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะปลายมันบางครับผม อ่าก็อยู่ที่พี่บางคนที่ชื่นชอบเนาะ มันเหมาะกับงานปลูกโชว์ปลูกอะไรซะมากกว่าครับผม ปลูกขายลำก็ได้นะภาคกลางก็ใช้กันเยอะอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็พี่เขาก็มามาขุดเหง้ากันเอง บางครั้งผมก็ไอ้ขุดชำถุงให้ เนี่ยบางคนก็มาขุดเองไอ้นี่จะปลูกปลูกเป็นแปลงๆไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ย อ่าพี่เขาก็มาขุดเอาไอ้หน่อมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับผมอันนี้เพิ่งอายุเท่ากันหมดเลยครับเนี่ยที่ปลูกมาเนี่ยนะครับ นี่อันนี้ก็ยังยังยังไม่โต เนี่ยครับผม หน่อเขาไผ่ระหว่างไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแต่ละท้องถิ่นเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ละแต่ละภาคเนาะ อ่าแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นอยู่ที่ที่เขาเขาเขาเรียกชื่อกันนะครับผม บรรยากาศโดยรวมๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับ นี่ วืบ ชึบนี่ครับ ระหว่างไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะ บางที่ก็จะเรียกว่าไผ่ ไผ่รวกเบามั้ง เออ อันนี้เป็นไผ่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 รวกหนักขอโทษครับ <laughs> ถ้าหน่อสีเหลืองๆเลยนะถ้าเป็นภาคตะวันออกนะ นี่ครับผม ที่บ้านผมจะเรียกว่าไผ่เลี้ยงทั้งหมดเลยครับ นี่ก็ปลูกไว้บริเวณแถวบ้านอันนี้กอกอนี้ปลูกมานานแล้วครับเนี่ย โอ้ลำโตครับผม ตัดขายไปไม่รู้กี่กี่รุ่นแล้วครับนี่ นี่หน่อเขาก็เริ่มทะแยงทยอยออกมาแล้วครับ เนี่ยแหละครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่เขาอาจจะเรียกว่าเออไผ่รวกดำทำไม บ้านที่บ้านผมถึงเรียกไผ่รวกดำเพราะหน่อออกมาครั้งแรกๆมันก็จะดำดำอย่างเงี้ยครับเนี่ย มันมันไม่ได้เขียวแล้วโตโตขึ้นมาหน่อยมันก็จะเขียวๆแล้วครับเนี่ย เขียวออกลายเนาะ บางที่ก็เรียกหน่อลายเสืออย่างเงี้ย อ่าแล้วแต่ผู้แล้วแต่ท้องถิ่นเรียกนะ ดูขนาดลำนะครับนี่ อ่า นี่ครับผมลำโอ้โห ไปนู่นเลยครับ สามนิ้วกว่าครับลำลำนี้นะสามนิ้วได้สบายเลย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับผมลักษณะหน่อของเขานะครับ